สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามา แกงกะทิหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดค่ะ ช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็จะออกเยอะมากเลยค่ะ ก็เผาไฟแล้วก็ต้มเอาส่งไปให้ลูกสาว ที่เหลือเราก็จะเอามาแกงกะทิกินกันค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านมะพร้าวไม่มีนะคะ มะพร้าวเดี๋ยวนี้กระรอกกินหมดเลยค่ะ กัดยอดกัดดอกหมดเลย เราก็เลยต้องจำเป็นต้องมาใช้กะทิกล่องนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องกันนะคะ เตรียมหมูสับพริกแกงหน่อไม้ต้มใบโหระพานะคะพริกแกงก็ตำเองนะคะ เราก็จะมาผัดรวนหมูสับให้สุกก่อนนะคะ เราก็จะมาใส่พริกแกงแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ออกรสชาติหอมแล้วเราค่อยมาปรุงรสค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่หน่อไม้นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆสุกเราก็จะมาชิมรสกันใหม่ แล้วก็มาปรุงกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ตามขั้นตอนได้เลยค่ะ ไปเลย1ช้อนโต๊ะ ถ้าจืด ถ้าเค็มไปก็เติมน้ำตาลได้นะคะ ผัดใส่กะทิใส่ใบโหระพาจะหอมมากเลย กะทิแล้วก็ใส่โหระพานะคะ ไม้เราต้มแล้วแล้วก็กะทิเราก็จะใส่หมดเลยนะคะ ประมาณ250กรัมนะคะกะทิเนาะ ก็เพิ่มน้ำไปอีก สัก50 มิลเนาะ50 มิล ก็รอให้เดือดค่ะ หน่อไม้ผัด กะทิแกงกะทิแบบนี้นะคะ คือผัดกะทิ จะอร่อยมากค่ะ หน่อไม้เผาเนาะมันจะมีความหอม ใส่น้ำปลาใส่ปรุงรสธรรมดานี่แหละค่ะ ผัดกะทิเนาะ ตอนที่เราต้มเราก็ใส่ ใบยะนาง ด้วยนะคะเนาะ อร่อยอร่อย จะเติมน้ำปลาไปสัก2 ช้อนเนาะ ใส่น้ำตาลไปอีก1 ช้อนชานะคะ รอให้เดือด รอให้เดือดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ ใบโหระพานะคะ ก็แม่แก้วรวนหมูไปกับ รวนหมูกับน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่กะทิ แล้วก็ใส่พริกแกง ผัดแบบนี้จะอร่อยมากค่ะ หอม ไม่ได้ใส่น้ำมัน นี่โหระพาก็ปลูกเองนะคะ โหระพาปลูกเองนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ นี้จะมาทานเป็นข้าวเที่ยงนะคะ ตอนเช้าไปบวชนาคมาเนาะ นี่ก็จะทานเป็นข้าวเที่ยงนะคะ ใส่โหระพา ชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดประมาณ5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่า แม่แก้วต้มหน่อไม้ไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็เทน้ำออกแล้วก็ มาหั่นไว้นะคะ เวลาเราทำ กินก็ง่ายค่ะ สะดวกค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ